สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ยูโรปามอเตอร์สาขาราชพฤกษ์ค่ะ พบกับแคททั้งทีต้องมีอะไรพิเศษมาฝากคุณผู้ชม และแฟนๆ BMW อย่างแน่นอนค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมมหกรรมรถยนต์มือสอง และรถผู้บริหารป้ายแดงไมล์น้อย ราคาดี การันตีคุณภาพจำนวนมาก ในงาน BMW Executive Car Week ซึ่งจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ที่ยูโรปามอเตอร์สาขาราชพฤกษ์นะคะ ซึ่งรถทุกคันของเรามาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษค่ะ รับเพิ่มโปรแกรมขยายคุณภาพการรับประกันรถยนต์ BMW Extended Protect นานสูงสุดถึง สอง ปี หรือคุ้มครองสูงสุดถึง สองแสน กิโลเมตร ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ รับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่าถึง หนึ่งหมื่น บาทเพิ่มอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะคะงานนี้ หลายๆคนอาจจะมีคำถามนะคะว่า BMW Premium Selection เนี่ยคืออะไร วันนี้ค่ะเราจะมาไขทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับ BMW Premium Selection กันค่ะ สำหรับ BMW Premium Selection โดดเด่นด้วยราคาที่คุ้มค่า มั่นใจในคุณภาพ และบริการที่ครบวงจร ซึ่งลูกค้านะคะสามารถมั่นใจได้ว่ารถยนต์มือสองทุกคันในโปรแกรม BMW Premium Selection ผ่านการใช้งานไม่เกิน หก ปีเท่านั้นค่ะ โดยนับจากวันแรกที่รับประกันหรือไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และไม่มีอุบัติเหตุรุนแรง ไม่ผ่านน้ำท่วม อีกทั้งยังผ่านการตรวจ และรับรองตามมาตรฐานของ BMW ระดับโลก เพื่อคุณภาพสูงสุดก่อนถึงมือผู้ใช้อีกด้วยค่ะ แล้ววันนี้แคทจะพาไปชมไฮไลท์รถสวยๆ รุ่นไหนที่ว่าฮอตฮิตที่บอกว่า BMW Premium Selection คุณภาพดี ราคาสุดพิเศษ มีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง มาเริ่มกันที่ Executive ป้ายแดงไมล์น้อยคันนี้เลยค่ะ สายสปอร์ตสุดเท่ สามสามศูนย์ อี M Sport คันนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid พร้อมชุดแต่ง M Sport รอบคันเลยนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอค่ะ สามารถชาร์จไฟบ้านใช้ขับไกลๆประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ ราคาเพียง สองจุดสามเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่คันใหญ่หน่อยนะคะ คันนี้เลย เร็วแรงสายรักโลกไม่ควรพลาดเลยนะคะ กับ ห้าสามศูนย์ อี M Sport คันนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid ค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าเมื่อรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ราคาเพียง สองจุดแปดเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ซีรีส์ห้า สาม ล้านบาทมีทอนค่ะ และมาถึงคันนี้ค่ะ ที่สุดแห่งความหรูหรา และเทคโนโลยีแบบเต็มขั้นกับ เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี เอ็ม Sport คันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะกำลังแรงม้าสูงถึง สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า แล้วก็คันนี้ค่ะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ทั้งสวยหรู สปอร์ตขนาดนี้ ราคาเพียง สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ นอกเหนือจากป้ายแดงไมล์น้อยที่แคทพาไปชมกันแล้วนะคะ เรายังมี BMW Premium Selection ป้ายขาว ราคาสุดพิเศษอีกมากมายรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ ให้คุณได้ขับรถ BMW ในราคาที่เข้าถึงง่ายๆค่ะ และพลาดไม่ได้กับข้อเสนอที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าที่จองในงานและรับรถภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ รับเพิ่มโปรแกรมขยายคุณภาพการรับประกันรถยนต์ BMW Extended Protect นานสูงสุดถึง สอง ปี หรือคุ้มครองสูงสุด สองแสน กิโลเมตร และรับบัตรเติมน้ำมัน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ หากท่านผู้ชมนะคะมีคำถามเพิ่มเติม หรือสนใจรถรุ่นไหนเป็นพิเศษ สามารถแอดไลน์ Official สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ทีมงานของเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาทุกเมื่อเลยค่ะ และถ้าหากว่าท่านอยากจะมาชมรถตัวจริงค่ะ สามารถที่จะ search Google Map ค่ะ แล้วก็ปักหมุดมาที่ Europa Motor สาขาราชพฤกษ์ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ แคทขอฝากติดตามคลิปรีวิวรถรุ่นต่างๆ ในงาน BMW Executive Car Week ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าจะมี BMW Genius ค่ะ มาพาไปชมรีวิวแบบละเอียดละเอียดเลยค่ะ ซึ่งสามารถติดตามได้ตลอดทั้งสัปดาห์เวลา สองทุ่มตรงผ่านทางเพจ Facebook นี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ติดตามด้วยนะ รับรองว่ารถสวยถูกใจแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้แคทคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขออนุญาตไปชมรถสวยๆ เพราะว่าอยากได้บ้างแล้วค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ